สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Review Jersey by P นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ของผมแล้วนะครับในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลก็ฝากทุกท่าน ติดตามผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการนำเสนอเสื้อฟุตบอลดีๆอย่างนี้นะครับผม ก็ผมก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกให้ท่านได้ตัดสินใจนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมารีวิวเสื้อฟุตบอลนะครับผมที่เป็น ทีมแกร่งทีมหนึ่งจากสเปนเลยนะครับผม แล้วก็ เมื่อคืนดูบอลก็เพิ่งเข้าชิงนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูล นั่นก็คือราชันชุดขาวเรอัลมาดริดฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นั่นเองครับผม นี่เลย นะครับ เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจให้ทุกท่านได้ เลือกซื้อกันนะครับผม มามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับ story ของเจ้าเสื้อตัวนี้นะครับผมก็เป็นปีที่ราฟาเอลเบนิเตสคุม ครึ่งฤดูกาลแรกนะครับผมหรืออาจจะอยู่ไม่ถึงด้วยซ้ำนะ ผมจำไม่ได้ละเอียดมาก แล้วก็โดนปลดไปเพราะว่าทำผลงานได้ไม่ดีตอนนั้นแพ้บาร์ซ่า คาบ้านด้วยนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นซินเนดินซีดานนะครับผมแล้วก็พาได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับผมปีแรกเลย ของซีดานนะครับผมที่เสมอแอตมาดริด ในช่วง เวลาปกติ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็โดนจุดโทษชนะไปอย่างสวยงามครับผมแล้วก็เป็น จุดเริ่มต้นในการทำให้มาดริด มี มีการพัฒนาจนได้แชมป์ยูฟ่าสามปีซ้อนนะครับผมซึ่งยากที่ทีม ไหนจะทำได้บนโลกนะครับเป็นแชมป์ว่ายากแล้วรักษาแชมป์ยากยิ่งกว่านะครับโอเค สำหรับตัวเสื้อนะครับจะใช้เป็นสีขาวแน่นอนเป็นสี หลักของ เรอัลมาดริดนะครับเป็นสีเหย้าแล้วก็ใช้ แถบนะครับแถบลายของ Adidas สามเส้นเนี่ย signature ของเขาเป็นสีเทานะครับผมสีเทาเลย สวยงามมากครับผมชอบมากมัน ดูแบบไม่มีอะไรมากแต่มันก็เรียบง่ายดีนะครับ โลโก้ Adidas ก็สีเทานะไฟเอมิเรตก็สีเทา มาดูกันตรงนี้เลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นตราเรอัลมาดริดนะครับเป็น สกรีนลงไปคอเสื้อก็เริ่มลอกแล้วนะครับตามอายุการใช้งานครับผม ฮารามาดริด นะครับผมก็คือมาดริด จงเจริญอันนี้อ่านไม่ออกแล้ว Y นาดามัสอันนี้ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับผม นะ แล้วก็อันนี้ไซส์บอก ไซส์เสื้อนะครับก็เริ่มจางแล้ว Adidas แล้วก็จะมีเนี่ยเขียนไว้ ประมาณนี้นะครับเทคโนโลยียังเป็น Climacool อยู่นะครับตอนนั้น Climacool สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะ นะครับผม ก็ตรง หลังคอจะมีไอเนี่ยครับ ตัว แถบยางยืดนะครับผมไว้ช่วยในการ ป้องกันการระคายเคืองนะครับผมก็ถือว่าทำมาดีครับนุ่มนะครับผม ก็ตรงคอก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นยืดๆอย่างนี้แต่ไม่ได้รัดแน่นนะครับผม นะเป็นคอกลมธรรมดาแต่ว่ามันเป็นความเรียบง่ายที่สวยงามครับผม Simple is the best นะครับ แถบ ไหล่ก็จะเป็นสีเทานี้เป็นปักนะครับสวยงามนะครับผม มา โลโก้ Adidas แน่นอน ต้องมีอยู่แล้วด้านขวามือนะครับสีเทา โลโก้เรอัลมาดริดอันนี้คือผมชอบมากเลย texture เนี่ยมันเป็น texture เป็นยางนะครับผมเป็นยางอัดความร้อนลงไปเลยเนี่ยครับเป็นยาง แต่วัสดุมันดูสวยก็ปักนะครับผม ถึงความทนทานอาจจะไม่เท่าปักแต่ว่ามัน ก็ลดความน่ารำคาญของ เวลาเล่นกีฬาแล้วมันเหงื่อออกนะครับเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมครับมันจะไม่มีรอย ปักเลยนะครับผมก็ถือว่าทำมาสวยผมชอบ texture ที่เป็นยางด้วยแหละครับ ซึ่งไอ้ texture อย่างเงี้ยผมจะเห็นปีชัดๆเลยเอาเท่าที่ผมเห็นนะครับก็คือสิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบห้า สิบหกก็คือตัวนี้นะครับสิบหก สิบ เจ็ดนะครับผม แล้วก็ ไม่มีแล้วนะในชุดเหย้าเท่าที่ผมเห็นนะครับ สิบเจ็ด สิบตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปดก็เป็นปักสิบแปด สิบเก้าก็ปัก สิบเก้า ยี่สิบก็ปักยี่สิบเอ็ดฤดูกาลปัจจุบันก็ยังปักนะครับไม่รู้ทำไมว่าเขาเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มมาเพราะว่าเสื้อมันไม่ค่อยมีอะไรมั้งครับ เพราะมันเป็นดีไซน์แบบเรียบง่ายนะแต่ก็ผมชอบนะครับผม ไฟเอมิเรตนะครับผมสีเทาก็เริ่มมี รอยถลอกบ้างไม่เป็นไรครับผมตามอายุการใช้งานเสื้อนะ แต่ตอนนี้ก็สปอนเซอร์ก็ยังเป็น เอมิเรตอยู่นะครับผมแค่เปลี่ยนเป็น Emirates Fly Better นะครับเปลี่ยนแค่ คำสปอนเซอร์นะ เสื้อก็อย่างนี้นะครับ นะ ข้างล่างมีอะไรไหมมี มีตรงนี้ Clima Cool นะครับผมแล้วก็ โอเคตรงนี้ไม่มีแล้ว อาร์ เอ็ม ซี เอฟ Real Madrid Football Club นะครับผม อันนี้จะเป็นตรงชายเสื้อเลย ต้องบอกว่าชายเสื้อเนี่ยสวยงามครับเพราะว่า ตัว เสื้อเนี่ยเป็นผิวอย่างนี้นะ พอชายเสื้อปุ๊บเปลี่ยนผิวนะครับเป็นแบบผ้าลื่นๆเลยนะครับผมผมว่าดีนะมันจับแล้วดูนุ่มใส่สบาย เหมือนกับตรงแขนเนี่ย สบายมากครับ ก็สังเกตตัวเสื้อดีๆนะครับผมมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเสื้อแบบไม่เต็มตัวแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขีด ขีดมาอย่างนี้นะครับผมเพื่อความกระชับหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ด้านหลังมีอะไรไหมด้านหลังไม่มีเลยนะครับโล่งๆเลยนะครับผิวด้านหน้าด้านหลัง เสื้อเหมือนกันเลยนะครับผม แขนก็ด้านขวานะครับอันนี้เขาติดอาร์มมาด้วยไม่รู้ตอนซื้อได้มา ติดมาเลยหรือเปล่านะครับปัจจุบันมันไม่มีแต่เมื่อก่อนผมไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้ผมซื้อมือสองมานะ L F P นะครับ ลาลิก้านั่นเอง สวยงามนะ นี่เหมือนเป็นแบบ สีรุ้งล้อมรอบฟุตบอลเลยนะครับผม แล้วก็นี่แถบ ปลายแขนนะครับ ก็จะเป็นแบบผ้าลื่นๆ สวยงาม นะครับผม ด้านซ้ายก็ไม่มีแล้ว ส่วนเนื้อผ้าเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เนี่ย มันจะเป็นรู อย่างนี้นะครับผม เป็นรูๆอย่างนี้ไปเลย นะครับผม มันไม่มีรูระบายอากาศก็จริงแต่ว่า เป็นเนื้อผ้าที่ใส่แล้วนิ่มใส่สบาย แต่ก็แน่นอนข้อเสียมันก็คือ มันจะทำให้ มีเกิดรอยเกี่ยวรอยขุยได้ได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นรอยเกี่ยวแล้วตรงนี้หนึ่งนะครับผม ก็ตามสภาพครับ เสื้อบอลก็ ตั้งหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าสวยงามเลยทีเดียว โอเค มาเริ่มการให้คะแนนเลยดีกว่า สำหรับตัวนี้นะครับผมคะแนนเต็มสิบ ผมให้สิบเต็มสิบไปเลยครับผม เอ่อ เรื่อง เนื้อผ้าของเสื้อใส่สบาย โอเค เอาไปเลย สี่เต็มสี่ เรื่อง เอ่อ การ ออกแบบดีไซน์ ก็ให้สามเต็มสาม สวยเรียบง่าย มีสไตล์ สไตล์ราชันชุดขาวครับ การจะวางสปอนเซอร์ โอ้ แน่นอนครับ มีแค่ไฟ เอมิเรต นะครับผม แขนด้านข้างไม่มีเลย ก็สามเต็มสาม นะครับ รวมกันเป็นสิบเต็มสิบ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับ โอเคครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ เรอัลมาดริดฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับผม ก็ตัวนี้ไซส์ S นะครับผม ย้ำอีกรอบไซส์ S ยุโรปผม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ก็ใส่ประมาณไซส์ M ไทย รอบอก สามสิบแปด อันนี้ไซส์ S ยุโรปก็เป็นอก สามสิบแปด ครับ ต้องลดไซส์มานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยืนให้ดูนะ นี่ ด้านหน้าครับ ข้าง หลัง ข้าง ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะ หายหน้าหายตาไปบ้างนะครับผมก็พอดีมหาลัยมันมีพวกงานโปรเจกต์เยอะนะครับ มีสอบอะไรอีกแต่ว่าเดี๋ยวจะใกล้จะปิดเทอมแล้วครับ ก็จะไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับผมก็ยังจะอัพ คลิปเสื้อบอลอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังรีวิวไม่หมดเลยนะครับผมก็ยังมีบ้างซื้อทยอยมาตัวไหนสวย ผมก็ซื้อเก็บไว้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมเลยครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ